สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยมาสวนจ้ะเพื่อนๆ มาดูผักจ้ะ คันเพื่อนๆเมื่อกี้จอยไปตัดไอเนี่ย ไปตัดต้นไอ้ราสเบอร์รี่นะตัดกิ่งให้เขาให้เขาแบบ ให้มันให้มันสั้นลงอะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยว ไอ้เขาจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เนาะ กิ่งเขาจะจะขึ้นมาใหม่เพื่อนๆแล้วมันจะลูกจะดกเนาะ เพราะส่วนใหญ่จอยก็ไม่ค่อยได้ตัดไง ตัดก็แค่ตัดครึ่งๆ ไม่เคยตัดให้มันมันจะจำดินอะเพื่อนๆนะ นั่นแหละ จอยก็มาสวนวันนี้โอ้โหหนาวเพื่อนๆเมื่อคืนต้องใส่ติดติดลบอะจ้ะเพราะว่าตื่นเช้ามาเป็นน้ำแข็ง เห็นไหมเนี่ยควันออกปากจอยเนี่ย นะ ก็ไม่เชื่อไง <laughs> ก็ไม่เชื่อ แต่จอยทำนู่นทำนี่มันก็เลย warm up นะเพื่อนๆนะ นั่นแหละ น้ำแข็งจ้ะเป็นน้ำแข็ง ผักไอ้คะน้าจอยจอยก็ยังเอาลงดินไม่ได้ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เพื่อนๆนะต้นกล้าเขายังเล็กอยู่แล้วก็ผักชีต้นกล้ายังเล็กอยู่แล้วมันเป็นน้ำแข็ง ไอ้เนี่ยดินมันเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะนะมันไม่ใช่ว่าดิน ไม่ใช่ว่าดินจะสามารถปลูกอะไรได้ช่วงนี้เพื่อนๆดินจะเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวจอยจะพาไปดูจ้ะว่าจอยหมายถึงหมายถึงว่าดินเป็นน้ำแข็งก็เป็นยังไง เนี่ยจอยต้องหาหาผ้าแบบกันกันน้ำแข็งอะอย่างเงี้ยมาห่อห่อตุ้มตุ้มเอาไว้นะเพื่อนๆนะอันนี้พริกของปีที่แล้วจอยก็ตุ้มตุ้มเอาไว้เผื่อเผื่อว่าเขาจะ รอดตายเนาะแล้วเขาอาจจะแตกกิ่งมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆจอยจะได้แบบว่าไม่ต้องเพาะมากมาย อันนี้ ผักชีจะยังเอาลงดินไม่ได้ เพราะว่ามันยังอากาศเย็นอยู่เลยไง ส่วนผักคะน้าก็ประมาณนี้จ้ะผักคะน้าก็ยังยังเอาลงดินไม่ได้จะรอให้โต สักหน่อยก่อนแล้วค่อยเอาลงดิน ตอนนี้มันต้นกล้าเล็กเกินไปจ้ะเอาไปลงดินตัวนี้ก็คือพวกตัวทงตัวทากกินหมดเพื่อนๆอันนี้ก็ผักสลัดจ้ะผักสลัดหอมเห็นไหม เขาก็ งอกแล้วจ้ะนี่ต้นเขียวๆเนี่ย อันนี้ก็ไอ้นี่จ้ะ หอมจ้ะ เนี่ยจอยก็ตุ้มตุ้มเอาไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อนๆตุ้มเอาไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ตุ้มอย่างนี้ไว้โห ผักไอ้นี่เลยจ้ะผักแบบ ไม่ได้กินอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู แต่ว่าไอ้ที่ว่าทนหนาวได้ดีก็คือกุ้ยช่ายนะเพื่อนๆนะกุ้ยช่ายนี่โอ้โหทนหนาวได้ดีมากเลยตอนนี้เขากำลัง กำลังโผล่ขึ้นแล้วจ้ะ นี่กุ้ยช่าย จอยได้ใส่ปุ๋ยไปแล้ววันนั้น นั่นก็ขึ้นช่ายไทยเราจ้ะ นี่ไงเป็นน้ำแข็งไม่เป็นน้ำเนี่ย เป็นน้ำแข็งจ้ะน้ำ กลายเป็นน้ำคงน้ำแข็ง ดินน่ะก็เป็นน้ำแข็งเนี่ย ดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นน้ำแข็งจ้ะเนี่ยเดินมาก็ดังกรอบกรอบกรอบเลยเนี่ย เนี่ยดินในนี้ก็เป็นน้ำแข็งจ้ะเดี๋ยวเขาก็ละลายเนี่ย เป็นน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบเลย อันนี้ก็ให้ดูแล้วดูอีกเนาะดินที่ว่าจอยไอ้นี่แหละเพื่อนๆดินที่จอยได้ร่อนเอาไว้ อันนี้ก็ เป็นน้ำแข็งอยู่นี่ แข็งๆเห็นไหมเห็นเกล็ดน้ำแข็งไหมเพื่อนๆ อันนี้หอมจ้ะหอมแดงนั่นแหละ ตรงนี้ก็ถากถางไปอันเจ้านั้นเข้ามาเริ่มทำแล้วนี่ นี่ก็เป็นน้ำแข็งเนี่ย นี่ เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะนี่เห็นไหม หนาวจนเป็นน้ำแข็งจ้ะ เมื่อปีที่แล้วอ่ะ แผ่นหนากว่านี้น้ำแข็งอ่ะหนากว่านี้อีกจ้ะนะ ปีนี้ก็ประมาณเนี้ย นี่ หนาวจนเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเขาก็ละลายจ้ะ เนี่ยดินเป็นขาวๆนี่คือเกล็ดน้ำแข็งจ้ะเพื่อนๆ น้องจอยก็พูดแต่เพื่อนๆเยอะเกิน <laughs> จนแบบมีมีบางคนก็บอกว่า คำว่าเพื่อนๆเยอะเกินครับมันชินปากจ้ะนะจอยชินปาก จอยก็เพื่อนๆเพื่อนๆอย่างเงี้ยจอยก็นะ ทำไงได้มันชินปาก มันชินปากไปแล้วอะ อืมมันสไตล์ของจอยพูดอย่างนี้อยู่แล้วไง มันชินเนี่ยน้ำแข็งทั้งนั้นเนี่ย น้ำแข็งจ้ะ หญ้าที่จอยมาถากมาถากวันนั้นมันก็ ยังไม่ตายเห็นไหม ดินมันเหนียวเนี่ย ทำอะไรที่นี่ยุ่งยากอยู่เพื่อนๆเห็นไหมล่ะบอกว่าเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆอีกแล้วกลัวกลัวเขาไม่รู้ อันนั้นจอยมาตัดกิ่งกองกองไว้ตรงนั้นก่อนจ้ะ รูบาบก็เริ่มแทงหน่อละ ในนี้จอยไม่ได้เปิดเข้าไปไม่ได้เข้าไปข้างในหรอกเพราะมันก็ไม่มีผักอะไรนะแค่มาพรวนดินเอาไว้จอยมาพรวนดินเอาไว้ เอาดินใส่กระทงกระถางพรวนดินเอาไว้ลงคะน้าฝั่งนี้จะลงคะน้าลงแตงกวาลงคะน้าจะ เนี่ยฝั่งฝั่งนี้จอยก็จะปลูกอัดๆกันไว้จะฝั่งนั้นก็จะปลูกอัดๆกันไว้ปลูกฝั่งนั้นจะปลูกมะระน่ะนะเพื่อนๆก็เคยเห็นจอยปลูกมะระอยู่เนาะ ถ้าใครติดตามจอยนานแล้วก็จะรู้ว่าจอยปลูกอะไร ฝั่งนี้จอยก็จะปลูกพวกแตงกวา พวกคะนงคะน้าอะไรเงี้ย จ้ะมันก็ขาดแล้วเนี่ยมันปิดไม่ได้จ้ะ ปิดไม่ได้ อันนี้ก็น้ำแข็งเหมือนกัน นี่ ให้มันก็ละลาย น้ำแข็ง ลูก ลูกไอ้นี่ เขาเรียกเลย ลูกมะเดื่อป่าเอ้ยลูกมะเดื่อฝรั่งเพื่อนๆลูกมะเดื่อฝรั่ง อันนี้เห็นไหมมันทนหนาวดีจ้ะนะ อันนี้ก็ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายของไทยเรานี่แหละเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวหน่อยจะทำก๋วยเตี๋ยว จะทำก๋วยเตี๋ยวให้น้องแอนน้องไม้เพราะว่าน้องไม้ขึ้นมาจากลอนดอนไง พอเก็บพอได้ใส่จ้ะหอมๆใส่พวกยงพวกยำเนี่ยจ้ะนะไม่ต้องเอาไปเยอะ เพราะกลิ่นเขาก็โอ้โหสุดยอดแล้วเพื่อนๆนี่กำลังแตก กำลังแตกก็เก็บไป มันยังเก็บกินได้จ้ะ มันหอมดิ ใส่ก๋วยใส่ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้มันเน่า อันไหนมันเน่าก็ไม่ต้องเอาไปจ้ะ ก็เก็บอันไหนที่ไม่เน่า อย่างเงี้ย แค่นี้ พอไปใส่ให้มันพอได้ได้กลิ่นนะเพื่อนๆ รถจอยก็หงายท้องไว้อย่างนี้จ้ะ เพราะว่าถ้าไม่หงายท้องไว้อย่างนี้ เดี๋ยวน้ำมันจะขังมันจะ ผุจ้ะ อย่างเงี้ยยางก็แบนอยู่ อันนี้จอยไม่ได้ซื้อนะเพื่อนๆ คนก็ให้มาจ้ะ ดินแข็ง นี่ประมาณนี้ เอาไปแค่นี้พอจ้ะ เอาไปแค่นี้ก็ โอ้โห กินจนแบบ ได้หลายถ้วยมาก จอยมาวันนี้ก็มาทำอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็จะเดินกลับ บ้าน มาดูว่าบ้านกรีนเฮาส์จอยมันปลิวหรือยังอะไรประมาณนี้เฉยๆจ้ะ มันไม่ได้ปลิวหรอก สวนติดกันเขาก็มาตัดหญ้าแล้วจ้ะนะ ปีนี้สงสัยเขาจะทำ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมา สองปีเพื่อนๆนะเขาเว้นไปสองปี เนี่ยปีนี้เขามาทำละ เนี่ยถ้ามาตัดหญ้าอย่างเงี้ย ตัดกงตัดกิ่ง แต่งนู่นแต่งนี่เขาก็ มาทำนั่นแหละจ้ะสงสัยเขาจะมาปลูกปีนี้ มีสระว่ายน้ำด้วยเห็นไหม คือเขาที่เขาทำสวยงามได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานนะ เขาสามารถ เขาสามารถมานอนเล่นทั้งวันได้อะ มาได้เลยจ้ะ เขา ไม่ได้ทำงานกัน เขาก็ไม่ได้แก่หรอกแต่เขาไม่ได้ทำงาน จอยรู้จักเขาอยู่ สนิทกันอยู่จ้ะ ของจอยก็ทำได้แค่นี้จ้ะ เพราะว่าจะให้จอยไปหาซื้อไม้แผ่นไม้มาตีแบบนี้จอยทำไม่เป็นหรอก แอนดี้ก็เขาก็ทำไม่เป็นจ้ะ เพราะว่า นั่นมันไม่ใช่งานที่ว่าจอยจะมา หาขนมุงขนไม้มาตีปั้ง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 ทำเป็นเป็นเป็นกรอบเป็นอะไรเงี้ยเผื่อบางปีจอยอยากจะเปลี่ยนที่ปลูกนู่นปลูกนั่นปลูกนี่อ่ะ ต้องมารื้อไม้อีกอย่างเงี้ยจอยไม่เอาจ้ะแล้วเจ้าเนี้ยเขามีทั้งเครื่องตัดหญ้ามีทั้งรถรถ รถไถดินอ่ะนะรถไถดินอ่ะเขาไม่ต้องมานั่งพรวนเหมือนจอยไง เขามีอุปกรณ์แบบ ครบครันของเขาอะ ของจอยแค่แบบว่าใช้เสียมอะจ้ะ ใช้เสียมพรวน ใช้ใช้เสียมขุดใช้จอบขุดอย่างเงี้ยจอบจอยก็แบบมันหลุดแล้วมันไม่มีใครทำให้ไง สามีก็ทำไม่เป็น ดูสิหญ้ามันลามมาเพื่อนๆ อ่ะนี่ เอามันออกก่อน มันลามมาเหลือเกิน หน่อย ขนาดปูนะเนี่ย ถ้าไม่จอยไม่ปูนี่จะขนาดไหนเนี่ย ถ้าจอยไม่ไม่ปูไอ้แผ่นเนี่ยนะ แต่จะขึ้นเต็มเลยสนุกกันเฮ่เฮ่เลยแหละ เตรียมตัวเดินกลับบ้านแล้วจ้ะเดี๋ยวไปต้องต้องไปทำงานต่ออีก ไปทำงานต่ออีกล้างมือก่อนน้ำก็เย็นเจี๊ยบเลย เดินไปเดินมาเดี๋ยวจอยก็ อุ่นนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าน้องจอยทำไมไม่ใส่แจ็คเก็ตจอยเดินกลับบ้านก็อุ่นจ้ะ เดินไปหนึ่งกิโล อันนี้ก็สวนตรงกันข้ามกับของจอยจ้ะเขาก็เริ่มมาทำแล้วจ้ะเขาเพิ่งเช่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเขาเช่าแต่เขายังไม่ได้ลงมือทำเนาะปีนี้เขาก็ เอาพวกกระท่อมมาลงจากน่ะที่เขาเขียวอ่ะเขาเรียกเชดเนาะ แล้วก็พรวนดุงพรวนดินขนอุปกรณ์มาทำของเขาจ้ะ ปีนี้ของข้าวข้าวของแพงผักแพงเงี้ยต้องปลูกกินเองแล้วเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวจะดูให้ดูอีกสวนหนึ่ง
นี่เขา
อยู่ ไอ้นี่จ้ะอยู่บอสตันสปาเนาะอยู่บอสตันสปา แต่ว่าเขาจะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ไม่งั้นก็เรียนโรงโรงเรียนปิดเทอมเพื่อนๆเพราะว่าลูกเข้าไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้ววันธรรมดาเขาไอ้นี่ เขาไปทำงานจ้ะ อันนั้นก็เพื่อนอีกคนนึงของจอยจ้ะนะ เพื่อนที่รู้จักกันนี่แหละจ้ะนี่แหละจ้ะนะ
รู้จักกัน
สนิทไม่ได้สนิทมากก็รู้จักว่าเป็นใครอะมาทำแล้วจ้ะ
ก็เริ่ม
ทำถากยงถากหญ้าพรวนดินละ จะประมาณเนี้ย ส่วนส่วนนี่ก็นะ เนี่ยสวนเนี้ยก็ สวนที่ติดกับจอยสวนตรงนู้นน่ะ มุมที่ว่าป่ารกๆที่มันดอกมันปลิวแล้วหญ้ามางอกในสวนจอยจ้ะนะสวนเนี้ยเขาไม่มีเวลาแต่ไม่เข้าใจทำไมเขาต้องแบบ มาเช่าสองที่อ่ะเพื่อนๆนะ นี่ของคุณตาคนนี้เขาก็ เกษียณละเขาเกษียณเขาก็เลยมีเวลามาทำจ้ะเนี่ย นะแล้วสวนตรงนั้นก็ยังไม่มีใครมาทำมั้ง อ่ะ ฝั่งนี้ก็ ของจอนเขาอยู่ไอ้คอปมันซอฟเขาก็อยู่ไกลเหมือนกันเขาก็มาเช่าจ้ะเนี่ยเขาก็ปลูกข้าวโพดข้าวโพดของเขานั่นแหละ ของจอยอยู่นู่นมองเห็นนู่นนะนู่นนะของจอย มีเขียวๆอ่ะมีบ้านอุโมงค์เขียวๆอ่ะจ้ะ นั่นแหละ มันมีหลายเจ้าอยู่จ้ะ หลายคนที่มาเช่า มีหลายคนมาเช่าจ้ะนะอันนั้นก็หมู่บ้านจ้ะนะส่วนด้านหลังฝั่งตรงเนี้ยก็บ้านคนเพื่อนๆ ไม่น่ากลัว นี่ก็บ้านคนเห็นไหมเนี่ยทางเข้าทางออกเนี่ย เนี่ย รถเขาจอดอยู่เนี่ยก็บ้านนี่ก็บ้านคนเนี่ยนี่
คน
เห็นไหมเนี่ยบ้านคนเนี่ยก็ทางเข้าทางออกเขาตรงนี้แหละ อันนี้ก็สวนเหมือนกันเนี่ยสวนแต่ว่าขนของมาเยอะมาก ก็ขนอะไรมา ขนแต่แบบไอ้ของที่ไม่ได้เรื่องอะจ้ะมาทิ้งไว้ในสวนนะรกอยู่ บางทีมันก็ทิ้งไว้ข้างทางรถเข้ารถออกก็ลำบากมาก เนี่ยจอยก็มา ดูว่าสภาพบ้าน greenhouse จอยเป็นยังไงเพื่อนๆว่ามันลมมันพัด มันปลิวไปไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าลมมันแรงไง ลมมันแรงมาติดต่อกันสามสี่อาทิตย์เนี่ยลมแรงมาก